อ่าครูเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวครูทำในนี้ทีเดียวไปเลยดีกว่าเนาะ จะได้ส่งอันนี้ให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ก็อันนี้ใบงานที่เจ็ดเนาะ เรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ อันนี้เขาให้ทำยังไง เขาก็ให้นักเรียนเนี่ยหาคำตอบของสมการโดยใช้สมบัติการเท่ากันและการตรวจคำตอบนะคะ โดยที่ให้นำคำตอบของสมการและตัวอักษรประจำข้อเติมลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะ อ่ะมาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อนี้เขาก็บอกว่าเอ่อโจทย์เนี่ยมันคือ x บวกหกเท่ากับสิบแปดใช่ไหม ทีนี้ทำยังไงต่อนะคะ x บวกหกเท่ากับสิบแปด ก็ เขาเนี่ยก็เริ่มต้นบรรทัดแรกมาแล้วว่า เราก็ยกโจทย์มาเลยเนาะว่า x บวกหกเท่ากับสิบแปดเท่ากับลบสิบแปดนะคะ ทีนี้ ทำยังไงนะคะ ก็ยึดหลักการเดิมเลยคือเราเนี่ยต้องการที่จะได้ตัวแปรนี้ถูกไหม ดังนั้นเราก็ต้องพยายามกำจัดตัวเลขตรงนี้ออกไปนะคะ เพื่อที่ให้เหลือ x ตัวเดียว โดยที่เราจะกำจัดออกไปได้เนี่ย เราก็ต้องเอาตัวเอ่อตัวเลขนะคะ ที่เป็นเลขหกเนี่ยมาลบออกไปถูกไหม เออ ซึ่งเวลาลบออกไปเนี่ยมันต้องลบพร้อมกันทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้น เขาก็เลยบอกว่าให้นำหกมาลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ มันก็จะได้ว่า x บวกหกนะคะ ลบหก เท่ากับอันนี้นะคะ ลบสิบแปดเดี๋ยวก่อนนะลูก อ่ะ ได้ลบสิบแปดลบหกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ บวกหกเจอกับลบหกมันก็ต้องเหลือศูนย์อยู่แล้วถูกไหม ทีนี้มาดูที่ลบสิบแปดลบกับหกนะคะ ครูบอกว่า อ่า ที่เราทำเป็นประจำเนาะ เราอาจจะมองว่ามันคือ ลบสิบแปดบวกด้วยลบหกอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราเอามาบวกกันเนี่ย มันจะได้ลบเท่าไหร่ลูก ได้ลบ เท่าไหร่คะ ลบยี่สิบสี่ใช่ไหม อ่า อันนี้ก็เลยตอบว่าลบยี่สิบสี่นะคะ ทีนี้เราก็มาตรวจสอบคำตอบนะคะ โดยการแทนค่า x x คือ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ที่เราคิดคำนวณเมื่อกี้นะคะ แทนค่า x เป็นลบยี่สิบสี่ในสมการ นะคะ มันก็จะได้ว่าลบยี่สิบสี่ บวกกับหกเท่ากับสิบแปด ลบสิบแปดนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยโจทย์มันคือ x บวกหกเท่ากับลบสิบแปดใช่ไหม เราก็ลองเอาลบยี่สิบสี่มาแทนค่าใน x เห็นไหมคะ อ่ะ จากนั้นนะคะ ลบยี่สิบสี่บวกสิบหกได้เท่าไหร่ก็มาดูกันนะคะ มันเหมือนกับว่าเรามีหนี้ ยี่สิบสี่ บาทใช่ไหม แล้วก็มีเงิน หก บาทเนี่ย เราก็ต้องเอาหนี้นะคะหักออกด้วยเงินที่มีอยู่ ก็จะดูว่าเหลือหนี้เท่าไหร่ถูกไหม ซึ่งอันเนี้ยเขาก็คำนวณมาให้แล้วเนาะว่าเราอ่ะก็จะได้คำตอบว่าลบสิบแปดนะคะ ส่วนอันเนี้ยฝั่งเนี้ยมันก็ได้ลบสิบแปดเหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้ก็คือคำตอบเนี่ยมันเป็นจริงนะคะ ทีนี้ก็ให้เราสรุปตอนท้ายว่าดังนั้นลบยี่สิบสี่เนี่ยเป็นคำตอบของสมการนะคะ อ่าทีนี้มาดูข้อสองนะคะ ข้อสองเราก็ทำเหมือนกับข้อหนึ่งเลยนะคะ โดยเราเริ่มที่ยังไงลูก เราก็เริ่มจากว่านะคะ ให้เอาเอ่อเขียนวิธีทำก่อนนะคะ เขียนวิธีทำเสร็จนะคะ เราก็ยกโจทย์มาเนาะ โจทย์บอกว่า y ลบสิบห้าเท่ากับสามสิบถูกไหม เออ ทีนี้นะคะ ทำไงต่อลูก เราต้องการที่จะกำจัดลบสิบห้านี้ใช่ไหม ดังนั้นเราต้องเอาสิบห้าเนี่ยที่เป็นบวกนะคะ มาบวกเข้าไปทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมเอ่ย มันก็จะได้ว่านำสิบห้านะคะ มาบวก ทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวนะครูเขียนไม่พอ นำสิบห้ามาบวกทั้งสองข้างของสมการนะคะ ของสมการเนาะ อ่ะทีนี้มันจะได้เป็นยังไงลูก มันก็จะได้เป็น y ลบสิบห้านะคะ บวกเข้าไปสิบห้าเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นสามสิบบวกด้วยสิบห้านะคะ ทีนี้ได้อะไรต่อนะคะ มาดูต่อนะ เราก็จะได้ว่าอันเนี้ยนะคะ ก็จะเหลือ y ตัวเดียวถูกไหม ฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะคะ บวกกันก็จะได้เป็นสี่สิบห้าถูกไหมเอ่ย ทีนี้นะคะ ก็จะมาขั้นตอนของตัวการตรวจคำตอบนะคะ ขั้นตอนของการตรวจคำตอบก็คือให้เอาคำตอบที่เราได้เมื่อกี้นะคะว่า y เท่ากับสี่สิบห้าเนี่ยไปแทนค่าลงในสมการนะคะ เราเขียนว่าแทนค่า y เท่ากับสี่สิบห้านะคะ ในสมการ ซึ่งสมการของเรานะคะก็คืออันนี้เนาะ y ลบสิบห้าเท่ากับสามสิบอันนี้ใช่ป่ะ เราก็แทนค่าไปเลยลูก สี่สิบห้า นะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูขยับหน่อยหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ อ่ะ มันก็จะได้ว่า สี่สิบห้า ลบสิบห้า นะคะ เท่ากับสามสิบ เราก็ลองลบเลยค่ะ ซึ่ง สี่สิบห้า ลบสิบห้า เนี่ย มันก็ได้สามสิบพอดีถูกไหม เออ เราก็เขียนไปนะคะว่ามันทำให้สมการเป็นจริงนะคะ ทีนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้นอะไรลูก ดังนั้น สี่สิบห้า นะคะ เป็นคำตอบของสมการ เป็นคำตอบของสมการนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีอันนี้นิดนึงนะคะ เรียบร้อยนะคะ เออ ไม่ยากเห็นไหม แค่แบบว่า เราค่อยๆไปตามสเต็ปนะคะ อันนี้ โอเคเนาะ ทีนี้มาข้อที่สามลูก ข้อที่สามนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยลูก เริ่มจากว่าเขียนว่าวิธีทำก่อน เออ นึกอะไรไม่ออกเขียนคำว่าวิธีทำก่อนลูก ทีนี้จากโจทย์เนี่ยเขาก็บอกว่า m ลบสิบลบสองจุดห้าใช่ไหม เท่ากับหกจุดแปดนะคะ เราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจว่าเออมันเป็นทศนิยมหรืออะไรนะคะ เราใช้หลักการเดิมเลยคือ อันเนี้ยมันลบอยู่ใช่ไหม เราก็ทำการบวกด้วยตัวเลขที่เท่ากันนะคะ ไปทั้งสองข้าง มันจะได้ว่า m ลบสองจุดห้านะคะ บวกด้วยสองจุดห้า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นหกจุดแปด แล้วก็บวกด้วยสองจุดห้านะคะ อันเนี้ยฝั่งซ้ายมันจะเหลือ m เดียวใช่ไหม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดกันนะคะ นักเรียน ฝั่งขวานะคะ ครูทดตรงนี้นะ หกจุดแปด บวกสองจุดห้านะคะ แปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่ลูก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใช่ไหม อ่า สิบสามทดหนึ่ง แล้วก็หกบวกสองเป็นแปดนะคะ หกบวกสองเป็นแปด บวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้า ตอบ เก้าจุดสาม นะคะ อันนี้ ทีนี้ทำยังไงต่อลูก เราก็ทำต่อว่าให้ทำการตรวจคำตอบใช่ไหมเอ่ย ตรวจคำตอบเนาะ โดยการแทนค่านะคะ m เท่ากับ เก้าจุดสาม ในสมการนะคะ เราก็แทนค่าไปเลยลูก จากตอนแรกเนี่ย จากอันนี้นะคะ เราก็เอา เก้าจุดสาม แทนค่าใน m นะคะ มันก็จะได้เป็น เก้าจุดสาม ลบ สองจุดห้า นะคะ เท่ากับ หกจุดแปด ซึ่งเราก็ทำการทดอีกนะคะว่า อ่ะ ลองเอา เก้าจุดสาม เนี่ยมาลบด้วย สามจุด อ่ะ สองจุดห้า สินะคะ จะได้เท่าไหร่ อย่าลืมว่าในการลบทศนิยมเนี่ยต้องทำให้จุดอ่ะมันเท่ากันนะคะ หมายถึงว่าให้มันตรงกันเนาะ อันนี้นะคะก็ยืมมาได้ สิบสาม นะคะ อ่า สิบสามลบห้าก็จะเหลือแปดถูกไหม แล้วก็แปดลบสองเหลือหกนะคะ ก็ได้เท่ากันทั้งสองฝั่งเลย ทำให้สมการอันเนี้ยเป็นจริงนะคะ แล้วก็เขียนต่อว่าดังนั้นนะคะ เราก็สรุปได้แล้วว่าดังนั้น หกจุดแปด นะคะ อ่า ขอโทษนะคะ ดังนั้นคำตอบมันต้องเป็น เก้าจุดสาม เนาะ เก้าจุดสาม เป็นคำตอบของสมการ โอเคเนาะ ไม่ยากเลยเห็นเปล่าลูก ต่อไปนะคะ ก็ข้อสี่ ข้อสี่อันเนี้ยเดี๋ยวให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ลองทำเองดูนะคะ แล้วทีนี้นะคะ อันนี้ เขาก็บอกว่าให้เอาตัวอักษรและคำตอบของสมการเนี่ยมาใส่ด้วยนะคะ ตัวอักษรเนี่ย มันก็คือคำว่าอะไรเดาได้ปะ มันคือ อ่ะ อันนี้ก่อน ตัว A นะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ตัว H ข้อสาม ตัว M ข้อสี่ ตัว T นะคะ ตัว A นะคะ ได้คำตอบเป็นลบยี่สิบสี่ ตัว H ได้คำตอบเป็นสี่สิบห้า ตัว M ได้คำตอบเป็น เก้าจุดสาม ใช่ไหม แล้วก็ตัว H ให้นักเรียนเนี่ยลองดูนะคะ นำคำตอบของสมการนะคะ มาสรุปผลเป็นตัวอักษร ซึ่งอันนี้นะคะก็สำหรับครูครูคิดว่ามันน่าจะตอบว่า math อะ M A T H math อะค่ะ เออ นะครูคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปหาว่าตัว t ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไปเขียนมาว่าข้อสี่เนี่ยทำยังไงนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวค่อยทักมาถามครูได้นะ โอเคนะคะ ทีนี้ในคาบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวสรุปจบเท่านี้พอนะคะ ก็ลองไปทำดูกันนะคะ นักเรียน